ถนนชมพูพันทิพย์ของเราเนี่ยค่ะ ตลอดแนวมีมากกว่า ห้าร้อยแปดสิบ ต้นค่ะ สวัสดีค่ะ นันทนัท อนันทาวุฒิค่ะ นักวิชาการเกษตรชำนาญการ หัวหน้างานยานพาหนะและภูมิทัศน์ กองบริการกลาง สำนักงานวิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ ชมพูพันทิพย์ของเรานะคะ ที่ถนนวัฒนาเสถียรสวัสดิ์นี้นะคะ ปลูกพร้อมๆกับการก่อตั้งวิทยาเขตกำแพงแสนเลยค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ โดยท่านอธิการบดีในขณะนั้น ท่านศาสตราจารย์ระพีสาคริก และศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดรวัฒนาเสถียรสวัสดิ์ ท่านรองอธิการวิทยาเขตกำแพงแสนท่านแรกนะคะ ท่านได้รับเมล็ดพันธุ์มาจากประเทศสิงคโปร์ค่ะ แล้วก็ได้นำมาปลูกเพื่อมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแนวกันลม แล้วก็ให้ร่มเงานะคะ กับถนนสายแรกของวิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ ตลอดระยะทางถนนเนี่ย สี่ กิโลเมตร แต่เบื้องต้นเนี่ยเราปลูก สองจุดแปด กิโลเมตรค่ะ ก็เป็นชมพูพันทิพย์ที่เห็นอยู่ทุกวันนี้เลยนะคะ เทศกาลชมพูพันทิพย์บานสะพรั่งที่กำแพงแสนนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา เพราะว่าเป็นที่นิยม แล้วก็ทางสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย ได้การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะคะ นักท่องเที่ยวก็เข้ามามากขึ้น ทางวิทยาเขตกำแพงแสนก็เลยมีการคาดการณ์การบานของดอก เพื่อที่จะจัดกิจกรรมหรืออำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้ามาเที่ยวชมนะคะ โดยที่เราไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของลานจอดรถนะคะ รวมไปถึงรถบริการในช่วงวันหยุดนะคะ แล้วก็บริการห้องสุขา น้ำดื่มอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็เป็นการคาดการณ์แต่ก็จะจัดในช่วงของ มกรากุมภาหรือมีนาเนี่ยขึ้นอยู่กับการคาดการณ์ในปีนั้นๆค่ะ ก็จะมีทีมนักวิจัยนะคะ มาช่วยคาดการณ์เพื่อที่จะประเมินวันที่จะจัดงานแล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวค่ะ จริงๆข้อห้ามไม่มีนะคะ แต่จะเป็นข้อที่จะขอความร่วมมือดีกว่าค่ะ ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมชมพูพันทิพย์ในวิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ ก็ขอความร่วมมือว่าไม่โน้มนะคะ ไม่เด็ดดึงนะคะ ช่อดอกชมพูพันทิพย์ เพราะว่าดอกเนี่ยจะมีอายุบานประมาณสักเจ็ดวันก็จะร่วงโรยลงพื้นดินแล้วนะคะ แล้วก็กิ่งกิ่งเขาก็เปราะหักง่ายนะคะ ก็ขอความร่วมมือแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ จะได้ดูแลชมพูพันทิพย์ให้ มีดอกออกต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอความร่วมมือทุกคนค่ะ ปกติการบานในแต่ละช่วงอะค่ะ ถ้าบานสะพรั่งเต็มที่ก็จะเจ็ดวันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าในปีนั้นในแต่ละต้นเนี่ยการพัฒนาของดอกเนี่ยสม่ำเสมอไหม ถ้าพัฒนาสม่ำเสมอก็จะเห็นช่วงเจ็ดวันนี้ แต่ถ้าในต้นเดียวกันมีการพัฒนาของดอกที่ไม่สม่ำเสมอกัน ดอกก็จะทยอยออก เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้มากกว่าเจ็ดวัน แต่จะทยอยออกไปเรื่อยๆในในแต่ละต้นค่ะ เชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวที่สนใจการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ ก็มีอุโมงค์ชมพูพันทิพย์ซึ่งถือเป็นถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก็ติดตามได้ทางเพจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ จะอัปเดตความคืบหน้าการคาดการณ์การบานของดอกชมพูพันทิพย์ในแต่ละปีให้ทราบนะคะ ก็เรียนเชิญทุกท่านค่ะ